ลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวถวายข้าวพระพุทธพระสงฆ์นะครับ ขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับ อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนาง โภชนานัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวาลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะลักตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัว ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เชิญคู่บ่าวสาวที่โต๊ะหมู่ครับยกข้าวพระพุทธขึ้นถวาย ขอขอเป็นบ่าวสาวล้วนๆคุณตั้นครับคุณตั้นคุณตั้นครับบ่าวสาวงานแต่งงานบ่าวสาวอย่างเดียว นะเสร็จแล้วก็ผู้บ่าวสาวประเคนถวายข้าวพระสงฆ์ครับ